นี่พี่น้อง โอ้ยอยากให้ซีมน้ำเด้ อ่อนๆแหม โอ้ยออกใหม่ๆ เอ้ยนี่ นี่พี่น้องพวกนี้ เก็บเห็ดเบิดปีเบิดชาติหมานเห็ดคือจังว่านั่นน่ะ นี่ เฮ้ยอ่อนซ้อนหลาย เนี่ยมันเป็นสีงวดนี่มันก็เป็นมันเป็นสีขาวเด้พี่น้อง อ่าโอ้ข่อยฮู้แล้วมัน ใบไม้คุ้มมันเนาะ กำลังพอดีเลย มันนี่พี่น้อง อยู่ในป่าผู้เดียวเด้ พูดอะพี่น้อง เก็บไก่ๆให้พี่น้องดูคักๆขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ เก็บเห็ดเบิดปีเบิดชาติเนาะ อีกบ่โดนก็สิได้เบิ่งเห็ดเผิงพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเห็ดหูหนูเมืองฝรั่งปีแรกพี่น้องที่คอยพ้อ ทุกปีมันก็สิมีแต่ว่าหันหาบ่เป็น บ่ได้มาหาทางนี้จักเที่ย บัดนี้หาเป็นแล้วอันต้นอันนี้คือต้นผักหวานเนาะที่หมู่เพิ่นว่าเป็นต้นผักหวานนะ ดูนี่สิคะ เอาดอกแค่ใส่ละต้นดอกแค่ดอกแค่โลนโอ้ต้นดอกแค่พี่น้องคืออยู่สูงแท้ดอกแค่ป่า ก็เห็นนั่นบานเต็มอยู่ข้างทางพี่น้องต้นดอกแค่ ก็สิปีนี้บ่ทันได้ไปเก็บอยู่ มันฝนตกดีหลายเนาะ มันบานแล้วเด้ข่อยต้องนำหา ต้นต่ำๆต้นต่ำๆโอ้ยอ่อนซ้อนทางนี้มีบ่พี่น้อง นี่ ข่อยมักตอนที่ว่ามันน่ะนั่นไหม มันบ่อน มีอั่น ใบไม้พี่น้องมันจะค่อยเก็บมัน อืม ลุยลุยหมุนได้บัดนี้พี่น้องเบิ่งป่า น้องที ข่อยพ้อนอหนาม เบิ่งนี่นอหนามที่ว่าเพิ่นกินนั่นบ่นี่นี่นะนี่นะนอน้ำหนามนี่นะ เต็มอยู่ป่าข่อยก็มีเด้นอหนาม นี่ อ่อนๆอัวรัวอยู่ คันว่ากินได้งวดหน้าข่อยสิเอาลองไปกินเบิ่งเป็นน้ำหนามนี่นอหนาม อยู่สูงก็บ่ได้ พุ่นอะ ขึ้นอยู่สูง ปีนบ่ได้ได้แต่มอง เอาไม่ได้เลยได้แต่มองบ่เป็นหยัง แต่ว่ามาจอบเบิ่งหมุนป่ามาจอบเบิ่ง ก็ออกอีหลี นี่เห็นไหมพี่น้องคือหน่อไม้ฝรั่งเห็นไหม เนาะเป็นจังซี่ไหม เอาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เอาไปดูก่อนจะไปลองซิมนะคะ ซิมก่อน เดี๋ยวค่อยเสียบบ่หลายหลายปานนี่ เอาอ่อนๆจังซี่เนาะนี่ คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะนี่ไหม เออพี่สีมันพี่สีเอาจังซี่บ่ฮึ เนี่ย เจ็บไปจังซี่ เอาลองไปเบิ่งว่ากินได้อะ กินได้แท้ๆล่ะ เห็นบ่น้องทีอันนี้มันว่าเจ้าเก็บอ่ะอยู่ข่อยพอแล้วเด้อนี่ ต้นมันมีหนามอ่ะ จังซี่แม่นว่านี่ เดี๋ยวจะลองไปเอาไปใส่ไปดองเตะไปลวกซั่นดอกเนาะ เดี๋ยวข่อยต้องไปขึ้นไปเอาก่อนนั่นเนาะ จังซี่แม่นบ่นี่ ครั้งแรกครั้งแรก เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปเอาศึกษาก่อนว่ากินได้ไหม ถ้ากินได้จะจัดการเลยหน่อไม้ เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเนาะ นี่ เป็นลักษณะนี้ เอาไปบ้านเดี๋ยวพี่ฮัน ไปตรวจให้ นี่ อู้ยพี่น้อง ปลานี่เต็มอยู่เลยนี่ เห็นไหม เอาอ่อนๆจังสิ แม่นบ่เอาอ่อนๆจังสิเนาะ ทั้งเห็ดหูหนูทั้งอันนี้เด้บัดนี้ ทั้งหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวค่อยต้องไป เสิร์ชหาก่อน ว่ามันอร่อยไหมกินได้ไหม มีอีกบ่ นี่ดี อันหนึ่งไหมเนี่ย อ่อนๆจังสิยอดมันจังสิเนาะ เอาไปดองหรือว่า เอาไปแกงเป็นตาแซ่บนะนี่ไหม ได้ของกินไหมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นะพี่น้อง เอ้ย อ่อนซ้อน หมองเคยได้เด้เนี่ย ต่อเก่าแต่ว่ามันบ่ออกเบิดสุตอพี่น้อง มันไม่ออกเบิดสุตอได้งวดนี้ มันออกเป็นบางตอ <sighs> พุ่นน่ะพี่น้องจ๋า อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ ได้ทั้งเห็ดทั้งผักเด้องวดนี้เด้อ เสียงคนมาจูงหมา ลูกสาวหลากินข้าวอยู่โรงเรียนปาดมองเพอเบอร์เกือบพี่น้อง อืม อุ้ย เฮีย เอ้า ลูกสาวหลากินข้าวอยู่โรงเรียนก็เลยได้เข้าป่ามื้อนี้ ตอนเที่ยงเด้นี่พี่น้อง ขี่รถมา เท่าใดติหานาที สิบสิบนาทีจากบ้าน ขับเร็วๆสิบนาที แต่กี้ก็เคยออกมาย่างมา ออกกำลังกายไปพร้อม อ่อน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 เพื่อนราตรีอ่อนอ่อน เพื่อนราตรี พี่นัดอ่อนอ่อนพี่ไม่อ่อนซ้อนบ่ ที่นี่ฝรั่งเศส ปาดเพื่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหมู่เก่าหมู่เก่ามันออกมันก็เฒ่าแล้วนี่เห็นบ่ อันนี้หมู่เก่าออกเลยนี่นี่เหี่ยว อันนี้หมู่ไม้ออกซ้อนกันมันนึงเพิ่งนืด มีคนกินบ่ฮึมีคนปาดพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ มันมีไผมาเก็บดอกเนาะ มีแต่ข่อยผู้เดียวนะเนาะ แต่ว่าข่อยบอกหมู่ฝรั่งแล้วเด้หมู่ฝรั่ง พุ่นน่ะพี่น้อง หมู่ฝรั่งเพิ่น โอ้ยุงยุงยุงปีนี้ยุงอัศจรล้อหันกับลันย่อเด้อพี่น้อง ยุงลายพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า เอาหมวกบ่ถึงกับปล่อยไว้ นี่พี่น้อง ดูนี่สิคะอ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ อึ๊บ ไปลุยต่อไป มานี่พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง เอาอ่อนๆจังซี่เนาะ เอาหยอดอ่อนๆนี่เออมันเป็นใบแล้วตัวนี้ไหม มันเป็นใบแล้ว โอ้ยเป็นหนามปักบ่ได้ใส่ถุงมือ เป็นหนามปลัก เอาลองเบิ่งว่าแซ่บอ่ะ เอาไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมากมันสีแดงๆสีเด้อพี่น้องแล้วก็มีหนามหลายหลายปลานี่ยังว่าข้อยว่าข้อยเห็นหลายอยู่ถ้าข่อยย่างอ้อมบ่อึดถ้าว่าแซ่บงวดหน้ามาเอาอีก ปีหน้าเนาะเพราะว่าปีนี้มันสิแก่แล้วเห็นบ่เป็นนอเป็นนอนี่น้องถีแล้วแล้วเก็บเป็นจังซี่นะจังซี่เห็นบ่นี่พี่น้องมันแบบนี้บ่พี่สิฮะนี่บ่หน่อไม้ฝรั่งอะเป็นน้ำหนามแต่ว่าต้องใส่ถุงมือด้วยพี่น้องหมุนเอาโอ้ได้ของกินใหม่แล้วตัวนี้นี่น่ะหลายเด้ถ้ามันว่ามันแซ่บนี่ข่อยมีกินผู้เดียวเด้นี่อ่ะยอดอ่อนๆนี่อ่ะข่อยกินผู้เดียวถ้ามันว่ากินได้เด้นี่โอ้กินได้อยู่เพิ่นกินอยู่ถ้ามันว่าแซ่บความหมายถ้าแซ่บเด้นี่ก็เสียไปลองเบิ่งนี่พี่น้องมันคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งอีหลีเด้ต่อมันไม่นานปาดได้ทั้งเห็ดหูหนูได้ทั้งหน่อไม้ฝรั่งบัดนี้เนาะคนหมานน่ะเขาป่าเนี่ยว่าข่อยเบิ่งเพิ่นเก็บข่อยว่ามันคือเป็นสีหมากแดงๆคือจังเคยเห็นพะนะมันก็เคยเห็นดีๆด้วยเนาะอบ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 อิตาลีเพิ่นกินเนาะฝรั่งเศสก็สิกินบัดนี้แม่อันนี้ว่าพี่สิเจ้าว่าเจ้ามาเก็บนี่แม่นคักๆว่านี่พี่น้อง